สวัสดีค่ะ วันนี้มารอเจอใครคะ
พี่อุ้มครับ
แล้วทำรู้สึกยังไงบ้างที่แบบได้มาเจอกับใกล้ชิดขนาดนี้
ดีใจครับตอนแรกคิดว่าไม่ไม่น่าจะมาจริง <laughs> ไม่คิดว่าจะมาจริงๆครับ ขอให้พี่ฝึกซ้อมต่อไปแล้วขอให้เป็นเอ่อไอดอลของผมต่อไปครับ
วันนี้มารอเจอใครคะ
เบนจามินเดวิสครับ
ตอนนี้เห็นมีลายเซ็นด้วยบอกได้ไหมคะว่ามีลายเซ็นใครบ้าง
ก็มีธีรทร ฉัตรชัย สุประโชค กฤษดา แล้วก็วรชิตครับผม
วันนี้มารอเจอใครเอ่ย
เออสุประโชคกับธีราทรครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มารอเจอใครคะ
มารอเจอ ทีมชาติชุดใหญ่ครับ แต่ว่าวันนี้ได้ข่าวว่า ชุดใหญ่ที่ลงเล่นเมื่อวานเขา recovery ร่างกายอยู่เนาะวันนี้ก็จะเป็นคนที่เหลือมาซ้อมนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้พานักกีฬาเนี่ยมาซ้อมเอ่อที่สนามของโรงเรียนเราค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทาง Prince Royal College นะเพราะว่าสนามอยู่ในสภาพที่ที่สมบูรณ์มาก แล้วก็ ดีมากเป็นเป็นประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยที่ได้มาใช้แน่นอนนะก็ช่วยให้เรา มีการซ้อมที่มีคุณภาพ แล้วก็ซ้อมกันได้ดี
ก็ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนทางโรงเรียน Prince Royal นะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ซ้อมที่มีมาตรฐานหญ้าที่แบบสวยใน top top ประเทศไทยได้เลยนะครับ แล้วก็ เราก็ได้รับการฝึกซ้อมที่ดีมีคุณภาพจากสภาพสนามที่ดีรวมถึงการตอบรับต่างๆของที่นี่นะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกดีใจ แล้วก็เราก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด
สำหรับสนามของทางโรงเรียนนะครับ ก็ ดีเยี่ยมมากเลยครับสำหรับหญ้าแล้วก็ ขนาดสนามครับผม
มีอะไรอยากฝากถึงนักเรียนแฟนคลับข้างนอกไหมคะ
ก็ ขอบคุณนักเรียนนะครับที่มาต้อนรับเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวพวกเราจะทำให้เต็มที่
อยากถามความรู้สึกของครูปอยค่ะ ที่แบบสนามของโรงเรียนเราเนี่ยให้นักกีฬาทีมชาติเนี่ยมาใช้ครูปอยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อันดับแรกนะก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจเนาะว่า มันเป็นหนึ่งในสนามเดียวที่ฟุตบอลทีมชาติไทยที่มาแข่งคิงคัพเนี่ยเลือกสนามโรงเรียนเราเป็นสนามฝึกซ้อมนะฮะอันดับแรกก็ภูมิใจสองก็ ก็ ดีใจมากที่จะทำให้นักเรียนเราเนี่ยได้มีส่วนร่วม เช่นในการดูเห็นเทคนิคใหม่ๆ เห็นซุปเปอร์สตาร์ระดับชาติเนี่ยได้มาอยู่ที่สนามเรานะทั้งภูมิใจแล้วก็ดีใจไปด้วยกัน
ผอรู้สึกยังไงบ้างคะที่เราได้รับคัดเลือกจากนักกีฬาทีมชาติเนี่ยมาใช้สนามของโรงเรียนเราค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติเนาะแล้วก็ภาคภูมิใจที่เราเองเป็นโรงเรียนที่เป็นส่วนเล็กๆที่ได้รับใช้ผืนแผ่นดินไทยนะครับก็ ยินดีต้อนรับทีมชาติไทยเสมอแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทย